สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 8 มกราคม 67 พบกับผมกิตติพงศ์นะครับ มา sharing กันเรื่องของ Geographic Risk มีอยู่อย่างเดียวนะครับพุ่งเป้าไปที่สงครามฮามาสกับอิสราเอลที่ขยายวงกว้างไปสู่เลบานอน ที่อิสราเอลจะโจมตีและพยายามขุดรากถอนโคนของกลุ่มฮามาสที่อยู่รอบๆอิสราเอลอยู่นั้น เพื่อจะต่อกรในอนาคตไม่ให้มีโอกาสได้โจมตีอิสราเอลอีกนั้น แต่ตลอดครบ 3 เดือนแล้วก็ยังไม่สามารถ เจาะและแสวงหาทำลายฮามาสลงไปได้ ตัวประกันก็ยังอยู่ในมือของฮามาส 120 คน โดยมีตัวประกันของอเมริกัน 8 คน นี่คือสิ่งที่แอนโทนี บลิงเคนพยายามอยู่ตะวันออกกลางตลอดอาทิตย์นี้เพื่อจะเจรจาให้ปล่อยตัวของ hostage ของอเมริกันออกมา 8 คนนั้น เพื่อจะไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายของการโจมตี และในการหาเสียงของโจไบเดนในวันที่ ต้นเดือน November นี้ 24 ที่จะมีการเลือกตั้ง ซึ่งอาจจะต้องแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์ใหม่นั้น ใครจะเป็นผู้ชนะ นี่คือปัญหาของอเมริกัน และการขาดดุลงบประมาณมหาศาลเป็น 34 trillion US ดอลลาร์นั้น จะต้องเกิด government shutdown แน่ใน 1-2 เดือนจากนี้ ถ้าตกลง budget ยังไม่ได้อยู่ เพราะอย่าลืมว่าที่จะเอาเงิน 62,000 ล้านเหรียญไปช่วยยูเครนซึ่งช่วยมาเยอะมากเป็นแสนแสนล้านอยู่แล้ว ก็ยังไม่เกิดประโยชน์ ซึ่งจะครบ 2 ปีในเดือนหน้า ก็คงยูเครนจะเป็นสงครามตัวแทนพ่ายแพ้ให้กับอเมริกันและตะวันตกอยู่ดี นี่คือภาพรวมนะครับ และก็ยังจะไม่ให้งบประมาณช่วยเหลืออิสราเอล 16,000 ล้านเหรียญเช่นเดียวกัน ที่จะก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์ของปาเลสไตน์ซึ่งจะเกิดข้อหาเกิดขึ้นในศาลโลกแน่นอนนี่คือปัญหาหนักของอเมริกันที่ต้องตกลงกันให้ดี ก่อนที่จะเกิดความเสียหายและในอนาคตยังไงซะเกิดปัญหาหนัก bankruptcy แน่ในหนึ่งทศวรรษของอเมริกา เพราะหนี้สาธารณะจะสูงขึ้นเป็นจาก 135 เป็น 150%ในการก่อปัญหาต่างๆ ที่จะต้องสร้าง infrastructure แข่งกับจีน เพราะจีนตลอด 40 ปีที่ผ่านมาที่ย้ายเงินทุนเคลื่อนย้ายไปที่จีนนั้น เพื่อจะ diversify ธุรกิจ และตอนนี้ยังไปที่จะอินเดีย และจะไปเวียดนามอยู่ เพราะ ต้นทุนแพงในการภาคผลิตของอเมริกันเรื่องค่าแรงเทียบกับภูมิศาสตร์แถบ geographic ของ emerging market แล้วถูกกว่ากัน 3 เท่า นี่คือภาพรวมนะครับ และผู้บริโภคก็อยู่ใน emerging market ทั้งหมด นี่คือการก่อตัวและปัญหาหนักในทางการเมืองของอเมริกา ที่กำลังขยายออกไปมากยิ่งขึ้น ถึงแม้จะ growth แต่ก็ปัญหาหนักและทำให้เกิดของ US ดอลลาร์ก็คงเสื่อมลง ทุกคนจะออกจาก US ดอลลาร์และคงจะออกจากพันธบัตรที่ดอกเบี้ยเริ่มจะ cut ลงอย่างช้าที่สุดเดือน พฤษภานี้ต่อด้วย June ต้องมีไม่ต่ำกว่า 1% basis point แน่นอน หรืออาจจะเร็วที่สุดที่เกิด economic slowdown soft landing อาจจะเดือนมีนาก็ได้ ต้องดูวันที่ 31 มกรานี้ที่จะเป็นประชุมในการตัดสินใจในการ cut ดอกเบี้ยลงภายในปีนี้ ซึ่งปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวของทั่วโลกเกิดขึ้น แม้แต่จีนนะครับและยุโรปเอง ECB ทั้งหมด นี่คือภาพรวมแล้วครับ เมื่อปัญหาของดอกเบี้ยเทรนขาลงในครึ่งปีหลัง ชัดเจนนะครับ ยังไง Equity ก็ต้องกลับมาและใน Currency สกุลอื่น คือทองคำและถ้า Bitcoin SEC ไม่ตกลงในเดือนเมษายนนี้ Bitcoin ก็จะถูกถล่มลงมาไม่ต่ำกว่า 40-50%แน่นอนที่ Bitcoin ขึ้นมาเพราะความเป็นตกลงกันสร้างเป็น ETF Fund ของ Bitcoin Digital Currency ขึ้นมาทดแทนดอลลาร์เท่านั้นเอง ถ้าเดือนเมษายนนี้ไม่มีข้อตกลงจะถูกถล่มโดย hedge fund แน่นอน ปัญหาคือ hedge fund move in move out ได้เร็วมาก และการ cut output ออกไปจากดอลลาร์จากของ Energy เข้ามาสู่ Real Sector ที่เป็น Industrial ต่างๆ โดยเฉพาะของ Global Infrastructure ทั้งหมด และในเรื่องของโครงสร้างของ AI Microchip Semiconductor และในเรื่องของ Healthcare นี่แหละครับ เพราะจีนได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลสำหรับ EV car และแบตเตอรี่ลิเธียมที่จะแข่งกับอเมริกาที่จะทุ่มเหมือนกันในการผลิต EV และอุตสาหกรรม AI Supply Chain ทั้งหมด และจีน Green Energy ก็คือ Solar Cell Solar Farm ซึ่งจีนจะทุ่มมหาศาล พัฒนาเร่งผลิตเหมือนกับทางยุโรปและอเมริกาก็ต้องผลิตในเรื่องของ Green Energy ทั้งหมด เพราะเรื่องของ Climate Change ตัวปัญหาหนัก กลับมาดู Port Asset Allocation ให้ดีนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเป็นจังหวะแล้วครับ ที่คอนโซลอยู่ก่อนที่จะสิ้นเดือนมกรานี้และประกาศ earning ออกมาของไตรมาส 4 น่าจะไม่เลวร้าย แต่ปีนี้ GDP ไทยน่าจะ jump ขึ้นไม่ต่ำกว่า 3.5%ถึง 4%ได้แน่นอน และแม้แต่มาตรการกระตุ้นของภาครัฐ ซึ่งงบประมาณก็ผ่านไปเรียบร้อย เหลือแต่digital currency ที่จะแจกคนละ 10,000 บาทนั้น จะผ่านของกฤษฎีกา น่าจะแจ้งภายในอาทิตย์นี้ และจะต่อเนื่องเข้าสู่ในรัฐสภาต่อไป ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่จะครบ 560,000 ล้านหรือไม่ เป็นจังหวะ ฉันเลือกสะสมการลงทุนนะครับ Banking Financial และกลุ่มของ Healthcare ก็คือ BH BDS แล้วก็กลุ่มของ Green Energy ทั้งหมดคือ GULF GPSC แล้วก็ B Green และกลุ่มของ แน่นอนครับเทคโนโลยี AI ซึ่งไทยจะเป็น benchmark ของการเติบโตใน Southeast Asia เป็น Hub Logistics ซึ่งหัวเว่ยจะสร้างให้ไทยเป็น AI ธุรกิจใหม่ที่เติบโตแกร่งพร้อมกับอุตสาหกรรม EV ที่จีนเข้ามาลงทุนไม่ต่ำกว่า 10 บริษัท และยุโรปอเมริกาเองแม้แต่ญี่ปุ่นจะทุ่มงบประมาณถึง150,000 ล้านอย่างต่ำๆในการผลิตอุตสาหกรรม EV เช่นเดียวกันที่ประเทศไทย ฉะนั้นเริ่มสตาร์ทอัพผลิตในปีนี้นะครับ ตั้งแต่มิถุนายนนี้ January ต่อเนื่องไปถึง สิ้นปีมีไม่ต่ำกว่าแสนคันขึ้นไป ฉะนั้นยังไงก็ต้องการ chip supply chain sector ที่ได้ประโยชน์ ยังยืนยันว่าเป็น Delta HANA KCE Consolidate อยู่ในไตรมาสหนึ่งนี้โดยเฉพาะเดือนมกราเก็บสะสมให้ดี เพราะทุกคนรอคาดคะเนของการแสดง ของเฟดออกมาในสิ้นมกราคือ 31 แล้วก็จะกำหนดกลยุทธ์เพียงแต่ขึ้นมาตลอดของ Christmas Eve และ January บาง ส่วนที่จะเติบโตเอฟเฟกนั้นก็จะเป็นบาง sector เท่านั้นเลือกลงทุนเป็นจังหวะ consol รอความชัดเจน แต่ยังไงเฟดก็ต้อง cut ดอกเบี้ยแน่นอน ไม่ช้ากว่าเดือนพฤษภามิถุนายนนี้แน่นอน ไม่ต่ำกว่า 100 basis point ซึ่งจะกระทบต่อ Central Bank ต่างๆ ที่จะ cut rate ลงมาเหมือนกับ Central Bank ไทย คือแบงก์ชาติก็ต้อง cut rate ลงมาจาก 2.5 ลงมาไม่ต่ำกว่า 1%อยู่ที่ 1.5 อย่างน้อยที่สุด นี่คือภาพรวมนะครับ เมื่อดอกเบี้ยขาลงหุ้นยังไงก็ขาขึ้นในสิ้นปีแน่นอน จึงจุดทดสอบ Q1 ตลาดหุ้นไทยก็อยู่ตรงนี้แหละครับ 1,450 ถึง 1,480 ในเดือนมกราตลอดถึงสิ้นไตรมาสหนึ่งและเริ่มที่ไตรมาสสองก็จะเห็น 1,500 1,540 จุด และในครึ่งปีหลัง คือเงินทุนไหลบ่าเข้ามาลงทุน เพราะดอกเบี้ยลงชัดเจนก็จะจุดทดสอบ 1,650 จุดได้เป็นอย่างต่ำ โดย sector Banking KBank BBL SCB กรุงไทย แล้วก็กลุ่มของ Supply Chain AI Semiconductor Delta HANA KCE แล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาล BH กับ BDMS เป็นตัวใหญ่ แล้วก็ตามมาดูด้วย Consumption Consumer ของการท่องเที่ยวที่เติบโตหวังพึ่งจีนอย่างเดียวเท่านั้นเอง เรื่องของฟรีวีซ่าตั้งแต่เดือน 1 มีนาเป็นต้นไปที่จะเกิดผลนั้น ไม่ต้องขอวีซ่าจะเห็น tourist เข้ามาเยอะก็จะดีกับกลุ่มของ CPALL CRC ซึ่งมีปัญหาของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนากรุ๊ปที่ไปลงทุนทั่วโลก และเศรษฐกิจ slow down ก็เป็นตัวปัญหาอยู่ นี่คือภาพรวมทั้งหมด เกาะหุ้นให้ดีครับ Medium to Small Cap จะเป็นเติบโตสำหรับครึ่งปีแรก และในครึ่งปีหลังก็น่าจะกลับมา Big Cap Fundamental ได้ เลือกลงทุน สวัสดีครับ